สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มากับน้องชิฟฟ่อนค่ะ สวัสดีค่ะชิลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีตั้งแต่แรกแล้ว
ค่ะ วันนี้มากินอะไรคะ มากินลูกพีชค่ะพี่น้อง ลูกพีชแดง
ลูก ปิดลูกปิด
<laughs> ลูกพีชแดง แช่อิ่ม เอาไปแช่เย็นนี่กรอบแซ่บค่ะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆกับพริกเกลือ จะกินแล้วลูก นี่ค่ะมันสีมาเป็นในถุงเนาะค่ะถุงละกิโล
แต่หนูไม่กินแต่หนูไม่ได้กินอันหนูไม่กินอันนี้นะ
จ้ะ
กินแต่พริก
ว้ายกินแต่พริกเกลือไม่ได้นะลูก นี่เอาลองเอาจิ้มดูค่ะ นิดนึง ข้างในจะมีเป็นในนิดเดียวค่ะ ไม่กินเหรอคะ
ไม่กิน
โอ้เพื่อนเนี่ย บ่มักของส้ม มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องกินกับ พริกเกลือ
ออกคลิปไปกันนะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ
ค่ะ
พูดให้มันเร็วๆหน่อยคนอื่นถามอ่ะ
<laughs> กรอบดีค่ะ
ก็
ออกเปรี้ยวๆนิด สมเอามาลองกินค่ะ เห็นมันกินไปแต่แสบ นั่งค่ะ <laughs>
อุตส่าห์จะจุ๊บแม่จะเหงื่อออก
อ๋อ จุ๊บได้ อุตส่าห์จะจุ๊บแม่แต่เหงื่อออกว่าสัน นั่งเป็นกำลังใจให้แม่ก็พอนะคะ นั่งข้างบนก็ได้นี่ลูก ออกหวานๆเปรี้ยวๆค่ะ อย่าวิ่งค่ะ อย่าวิ่ง ห่อนค่ะพี่น้อง แล้ว มองนั่งมานั่งหันหลังใส่ เบาเสียงหน่อยลูก เบิ่งการ์ตูนเพิ่นค่ะ เอามาลองกินเทื่อแรกค่ะ แช่เย็นกรอบแซ่บค่ะ น้องชิฟฟ่อนบ่มักกินแนวส้มๆนะคะ เหงื่อไหลเต็มเลยค่ะ ลมอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าหักฮ้อน ตอนนี้5 โมงแลงแล้วค่ะ แดงงามค่ะค่ะ
อ่าฮะ
ไม่หันมาทางนี้ล่ะคะลูก บ่กินกับพริกเกลือกะแซ่บอยู่ค่ะ แดดจ้องหน้า
แม่ตะกี้หนูเจอคลิปแม่
ค่ะ
อย่าไปโลตัสไปไม่ไปไม่อย่าไป รีไปไม่ไปไม่ อย่าไป ไปกินใจ
ลองเพลงค่ะ
ยี่ ยี่ ยายายา
กินร้ายกับเคล็ดเขียวเลยค่ะ
ยี่ยี่ ยี่ยายา บีบีบีบุมเบย บีบีบีบุมเบย
อะไรคะหันมาทางนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้าแม่กันลาคุณลุงคุณป้านะ เดี๋ยวก็จะงอนแม่อีก
อะไรไม่
บ่ให้ปิดคลิปกับงอนแม่ แม่นบ่
ให้ยีบุมเบย บีบีบุมเบย บีบีบุมเบย บีบีบุมเบยบีบีบุม
บอกถามอยู่เบิดมือค่ะพี่น้อง น้องซีฟอน
นี่มันไม่ขึ้นนะมันไม่มีเสียง เน็ตไม่ดีอ่ะ คลิปไหนหนูก็ดูไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะเน็ตมาไม่ถึงค่ะลูก แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องใครอยากกินลองหาซื้อเบิ่งเด้อค่ะ มีขายใน Lazada ก็มีค่ะ พี่น้องก็สิเคยกินแล้วเนาะค่ะแต่ว่าส้มเพิ่งเอามาลองกินเทื่อแรกค่ะ ลูกพีชแดงลูกพีชแช่อิ่ม กรอบดีค่ะต้องแช่เย็น น้องชิฟฟ่อนแม่จะลาคุณลุงคุณป้าแล้วนะ
ก็บอกว่าอย่าไปคลิป
<laughs> กินหลายมันก็สิเจ็บท้องเนาะค่ะพี่น้อง เอามาลองให้ กินเบิ่งซื่อค่ะแซ่บอยู่ค่ะ
คุณลุงคุณป้ากินเองไปเลย
มาเร็ว
งั้นแม่มากแล้วนะ
จ้ามานั่งกับแม่หนูไม่ปิดเหรอคะ
ปิดคลิป
ปิดค่ะ
ใหม่
หนูจะบอกว่ายังไงคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ อันนี้เป็นเมนูอาหารว่างสม มาหาพี่น้องแล้วก็เอามาลองกินเบิ่งเนาะค่ะว่ามันสิแซ่บบ่กะกรอบอยู่ค่ะ กรอบแล้วก็มีรสเปรี้ยวนิด หวานๆเปรี้ยวๆกินกับพริกเกลือเข้ากันค่ะแต่ว่าเอาไปแช่เย็นก่อนเนาะค่ะแช่ตู้เย็นไว้มันก็สิกรอบกรอบหวานเปรี้ยวนิดนึง แซ่บค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติคำที่ตามรับชมเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ไปแดงเดี๋ยวไปแดงเดี๋ยวไป
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ เป็นกำลังใจส่งเม็ดคลิปต่อๆไปค่ะ ส้มซ่าครับน้องชิฟฟ่อนค่ะ
ลาไปก่อนนะเจ้าบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายก็สวัสดีค่ะด้วยสิลูก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ